คุยในวันประชุมแม่น้ำ5สายของคสช.วันนี้นะคะแน่นอนค่ะเรื่องหนึ่งที่ทางทั้งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญสนช.สปช.จะได้มีการรายงานต่อหัวหน้าคสช.ทำงานแต่วันนี้ค่ะเราจะคู่ขนานกันไปเราจะว่าด้วยเรื่องของการพิจารณารัฐธรรมนูญรายมาตราค่ะที่ผ่านมานะคะสิ่งหนึ่งที่หลายคนสนใจนั่นก็คือการควบรวมองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินควบรวมเข้ากับกสม.นะคะในส่วนของวาระปปช.ก็มีการพิจารณากกต.ก็จะเปลี่ยนเป็นกจต.ที่ทำหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งเราจะพูดคุยกันในเรื่องนี้นะคะส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจค่ะก็เป็นประเด็นท่าทีของสหรัฐอเมริกานะคะล่าสุดเองทางด้านของผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ได้ออกมาแถลงข่าวความคืบหน้าความร่วมมือทางการทหารหรือว่าการฝึกคอบราโกค่ะที่บอกว่าจะมีการแถลงข่าวในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่จะมาถึงแล้วก็ได้มีการทำหนังสือเชิญไปที่อุปทูตสหรัฐอเมริกาด้วยแต่เขาจะมาหรือเปล่าไม่ทราบนะคะซึ่งเราดูกันค่ะว่ามันจะมีอะไรต่อเนื่องหรือไม่หลังจากที่คุณเรืองไกรนั้นได้เดินหน้าขอความเป็นธรรมให้กับคุณยิ่งลักษณ์ไปที่สหรัฐอเมริกาในกรณีที่ผู้ที่ทำหน้าที่ถอดถอนไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะคะนอกจากนี้ค่ะอีกหนึ่งประเด็นน่าสนใจเป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์มติชนนะคะที่ภาคเอกชนออกมาบอกค่ะว่าเศรษฐกิจเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะส่วนกนง.ค่ะก็บอกว่าอัตราเงินเฟ้อที่ติดลบกันชั่วคราวณขณะนี้เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาด้านเศรษฐกิจของไทยแต่ว่ามันเป็นผลพวงมาจากกรณีน้ำมันในตลาดโลกที่มันลดลงและจะเข้าสู่เงินฝืดหรือไม่นั้นไม่เข้าอย่างแน่นอนนะคะเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องดีขึ้นจริงหรือไม่ทั้งๆที่รถเมล์กำลังจะเดินหน้าขอขึ้นค่ารถอีก3บาทนะคะและถ้าไม่ขึ้นเนี่ยจะมีการงดเดินเส้นทางวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้จะได้ทราบกันค่ะนั่นหมายความว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าต้นทุนชีวิตของประชาชนเพิ่มสูงขึ้นเศรษฐกิจดีจริงหรือเปล่านะคะพูดคุยกับ3ท่านเช่นเคยค่ะคุณบุญกลมดงบังสถานคุณสุภเกียรติธารณกุลและคุณศรีอินทปันตีค่ะสวัสดีทั้ง3ท่านค่ะ เศรษฐกิจดีแล้วนะคะวันนี้ถ้าอ่านข่าวนะคะคุณสุภเกียรติแต่ความเป็นจริงค่ะให้คุณสุภเกียรติบอกหน่อยว่าเป็นยังไง
ครับวันนี้เราพูดกันเรื่องปากท้องฮะเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องการเมืองเนี่ย โดยลืมเรื่องปากท้องมันก็ผิดนะเพราะคนเราเนี่ย จะมีชีวิตอยู่ได้ก็ด้วยต้องดื่มกินต้องมีรายได้ ว่าปีนี้ จะดีไม่ดีส่วนอุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ย ดีไม่ดียังสู้ เรื่องปากท้องไม่ได้เลย เคยสังเกตไหมฮะ คนดีๆคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาไม่มีรายได้เขายอมหิวตายได้ แต่ถ้าเขามองเข้าไปในบ้านแล้วเห็นหน้าลูกเมียเขาหน้าเหี่ยวหิวตายเนี่ยเขาทนไม่ได้
อืม
ไปเป็นโจรเลย
ค่ะ
ถึงขนาดนั้น
ค่ะ
ผมนึกคิดว่าวันนี้เราพูดเรื่องนี้ ผมเกริ่นล่วงหน้าไปก่อนนะ สิ่งที่ผมจะอธิบายหรือชี้แจงจากลักษณะข่าวที่เอามาเล่าเนี่ย มันอาจผิดหรือผิดเพี้ยนไปหมดเลยภายใน3 เดือนเท่านั้น เพราะอะไร เพราะทั้งนี้เพราะเหตุว่าการประมวลของหน่วยราชการก็ดี ของเอกชนของมหาวิทยาลัยก็ดี กระทำขึ้นในขณะที่ราคาน้ำมันดิบกำลังลดต่ำลงต่ำกว่าบาร์เรลละ50 ดอลลาร์ แต่ขณะนี้โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ ราคาน้ำมันดิบเริ่มขยับขึ้น ขยับขึ้นมาจนชิด บาร์เรลละ50 ดอลลาร์สหรัฐแล้วจะสังเกตว่าตลาดหุ้นทั่วโลกทั้งในยุโรปอเมริกาในเอเชียตุบตับขึ้นกันใหญ่เลยแม้กระทั่งของไทยแลนด์เราเนี่ยเองก็ขึ้นกันใหญ่นะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้มันอาจจะผิดก็ได้แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าผมบอกวันนี้มันคล้ายๆมองหันหลังไปสักเดือนหรือสองเดือนอย่างเต็มที่ซะก่อน เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับ เอาเป็นว่า ในขณะนี้เนี่ย เราเอาตัวเลขของรัฐบาลของกระทรวงการคลังก่อน
ค่ะ
ที่กระทรวงการคลังนั้นเขามีสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะฮะ ซึ่งผู้อำนวยการก็คือคุณกฤษณะ จีนะวิจารณะ นะครับเป็นผู้อำนวยการ เป็นสถาบันหนึ่งที่ได้รับความเชื่อถืออย่างมากๆอาทิเช่นของแบงก์ชาติ ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ดีนะหรือของสภาพัฒน์ก็ดีซึ่งที่จริงสภาพัฒน์มันจะเขาชุดชื่อเต็มที่ว่าสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแต่พวกนักข่าวเขาเรียกว่าสภาพัฒน์ สามแห่งนี้ถือว่ามีชื่อมากแต่ที่กำลัง ไล่จี้ตีขึ้นมาเพื่อตีนำคะแนนนำเนี่ย ก็คงจะเป็นมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเพราะว่าท่านขยันทำการสำรวจบ่อยๆมันก็ติดตาติดใจชาวบ้าน
ค่ะ
แต่เอาวันนี้ซะก่อนเอาของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังซะก่อน เขาบอกรายงานครั้งสุดท้ายว่า ในไตรมาสที่4นะฮะในไตรมาสที่4ในปี 2557 เนี่ย ไตรมาสที่4ก็คือใน3เดือนสุดท้ายของปีที่แล้วตุลาพฤศจิกาธันวานะครับเขาบอกว่าโต 2.3% นะฮะ ส่งผลให้ปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจ 0.7% อันนี้เป็นตัวเลขราชการเลยนะ
อืม
0.7% ก็คือไม่ถึง 1 เพราะฉะนั้นมัน
<laughs>
เราบอก8 0.8
มีWorld Bank บอก 0.5 เองนะคะสรุปออกมาเมื่อ
ค่ะ
3 วันที่แล้ว
ครับแต่ว่า มันก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่ก็ตีซะว่ามันเกือบไม่เคลื่อนไหวเลยดีกว่านะฮะคือแล้วก็บอกด้วยว่า
ค่ะ
ก็มันแหมก็จริงไม่จริงไม่รู้นะแต่ว่าถ้าผมเป็นหน่วยราชการผมก็ต้องบอกอย่างต่อไปนี้ครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่ามันจะโต 0.7% แต่ว่าเสถียรภาพเศรษฐกิจของไทยก็ยังแข็งแกร่งรองรับความผันผวนจากปัจจัยภายนอกได้ดี
นี่เป็นไงล่ะนะคะไทยแข็งแกร่งเสมอนะคะ
ง่าว นะ ถ้าผมเป็นคนเขียนรายงานแล้วไม่เขียนอย่างนี้ ผมก็ขั้นเดียวก็ไม่ได้
ค่ะ
ส่วนในปี 2558 นะครับ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเขาคาดว่า เศรษฐกิจจะขยายตัว 3.9% แล้วท่านจบไปแค่นี้ฮะ ผมก็เลยต้องรื้อฟื้นให้ฟังว่าแต่เดิมนะสำนักงานนี้เขาบอกว่าเศรษฐกิจของไทยจะขยายตัวปีหน้าเนี่ย ถ้าถึงจุดสูงสุดแล้วก็มัน 4.4% แต่ตอนนี้ท่านเปลี่ยนใจแล้วบอก
ค่ะ
3.9% นะครับโดยได้รับแรงขับเคลื่อนจากการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐ
โอ้
ซึ่งก็ต้องเป็นโครงการใหญ่ๆอย่างยิ่งนะฮะ เห็นชัดที่สุดคือเมื่อวานเนี่ยคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้กระทรวงคลังกู้เงิน 40,000 ล้านเป็นการด่วนเอาไปซ่อมถนนซะ
อืม โอ้ที่มีประชาชนสนใจ
นะ
20,000 คนเนี่ยนะคะ
อันนี้ชัดๆแต่ว่ามันก็ต้องมากกว่านั้นนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าการใช้จ่ายภาครัฐแต่ว่าลดลงจากการคาดการณ์ครั้งก่อนที่คาดว่า 4.1% เนื่องจากการส่งออกคาดว่าจะขยายตัวแค่ 1.4% จากเดิมคาดว่า 3.5% อันนี้น่าสนใจนะครับเป็นตัวเลขราชการท่านบอกว่า แต่เดิมนั้น ในปี 58 ปีนี้คาดว่าการส่งออกเนี่ย จะขยายตัวได้
ค่ะ
3.5% แต่ว่าคิดไปคิดมาท่านก็บอกมาตอนสุดท้ายว่ามันก็คงจะ 4.4% แล้วมั้ง
โอ้
ผมเลยเติมให้สักนิดนะเติมตัวเลขธนาคารแห่งประเทศไทยครับ
เพิ่มด้วย ค่ะ
หรือว่าแบงก์ชาติเนี่ย แบงก์ชาติเขาบอกว่าเอ๊ะเห็นถ้าอัตราการส่งออกปีหน้าเนี่ย มันจะไม่ถึงหนึ่ง
อ้าว
มันจะไม่ถึงหนึ่งแต่ไม่เป็นไรที่พูดให้ฟังนี่ผมก็เกริ่นให้ฟังแล้วนะฮะอะไรที่ผมพูดผมเล่าให้ฟัง
ค่ะ
พูดทั้งดีทั้งไม่ค่อยดีอะไรก็แล้วแต่มันอาจคลาดเคลื่อนหมดเลยเพราะเหตุว่า น้ำมันมันกำลังจะขึ้นราคา นะน้ำมันมันก็ขึ้นราคา เพราะฉะนั้น เศรษฐกิจดีไม่ดีเราไม่รู้เรารู้แต่ว่าในขณะนี้ กำลังซื้อภายในประเทศเนี่ย ลดน้อยถดถอย
ค่ะ
รากหญ้าไม่มีตังค์
อืม
นะ รากหญ้าไม่มีตังค์ เกิดวันเกรงเงินเฟ้อกันขึ้น ถึงกับมีการคาดหมายกันโอ้ยบางเขาพูดกันเรียบร้อยอ่ะไอ้ที่ผมอ่านให้ฟังนี่เป็นตัวเลขเก่านะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าไอ้ลักษณะอย่างนี้นะฮะ เงินเฟ้อไม่เกิดแน่นอนโอ้โหยังไงก็ไม่เกิด
เพราะว่า
แต่มีข้อแม้ ถ้าเศรษฐกิจไทยโตสัก 4% โอ้โหมันก็ไม่เกิด
อ๋อ คือถ้าโตขนาดนั้นไม่เกิดหรอกเงินเฟ้อค่ะ
มันไม่เกิดนะครับฮะ ถ้าไม่เกิด ถ้าอย่างนั้นเลย ถ้าน้ำมันหดตัวไปเรื่อยๆกำลังซื้อคนไทยไม่มีหนี้ครัวเรือนตั้งปาไปตั้ง80 กว่าเปอร์เซ็นต์มันจะอยู่ได้ไง เงินฝืดคืออะไรฮะเงินฝืดก็คือสินค้าเต็มตลาดเลย
อืม
แต่คนเนี่ยไปยืนน้ำลายหกซื้อไม่ได้
ไม่มีเงิน อืม
เพราะไม่มีตังค์
ค่ะ
จะซื้อนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น บริษัทห้างร้านผู้ผลิตทั้งหลายตั้งแต่ผู้ผลิตเป็นผู้ขายก็ท่านก็เหี่ยวลงเหี่ยวลงนะครับเพราะต้นทุนของท่านเงินทุนท่านมันไปอยู่ในสินค้าหมดแต่ขายไม่ได้
อืม
ท่านจะเอาอะไรจับจ่ายมันก็ไม่มี
ค่ะ
ลักษณะที่ตามมาอย่างเศร้าสุดคือคนจะตกงานเยอะเลยเขาก็ต้องไล่คนออกนะเรื่องอะไรเขาจะอยู่วาเขาทำอะไรไม่ได้นะครับ
อื่ม ผลิตไปก็ไม่รู้จะส่งขายใครเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ คือลักษณะนี้นะก็มีการปลอบใจกว่าถึงอย่างไรซะ คืออัตราเงินเฟ้อเนี่ย รู้สึกรัฐบาลจะจับเป็นตัวหลักสำคัญ คือเงินเฟ้อนี่มันหมายถึงว่าข้าวของจะขึ้นราคา นะครับเพราะนั้นรัฐบาลนะต้องเล่นตัวนี้เป็นพิเศษเลย นั่นก็บอกว่า มันยังไงก็ไม่รู้แต่ว่ามันสวนกับความเป็นจริงหน่อยๆในขณะที่ ราคาน้ำมันดิบทั้งโลกเนี่ย มันลดลงตั้ง50 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 60% แต่สินค้าไทยกลับขึ้นราคานะฮะ ทั้งรถเมล์ทั้งแท็กซี่กำลังท้าเหยงๆว่าจะขึ้นราคาอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะฮะ
ขอเพิ่มราคาขึ้นอีก
ถ้าทั้งที่มันก็โกงไปแล้วอะทั้งมิเตอร์อะไรบ้างอะไรเงี้ย
บางคนนะคะบางท่านบางคัน
ก็ <laughs> ครับ ก็แต่ว่า รัฐบาลก็ยังต้องเล่นตัวนี้เพราะว่าเงินเฟ้อเงินเฟ้อก็คือข้าวของขึ้นราคา ก็เหมือนอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ ก๋วยเตี๋ยว ชามละ35 บาทท่านซื้อกินไม่ค่อยได้ต้องหาที่ที่มันเป็นตอกเล็กๆเนี่ย
อืม
นอกนั้นว่าทั่วไปใน40 45ถ้าใหญ่หน่อย ชามพิเศษอะไรก็ต้อง50อะไรเงี้ย
อืมนี่คือเงินเฟ้อ
<laughs> ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเงินเท่าเดิมมันซื้อไม่ได้แล้ว ลักษณะอย่างนี้ท่านก็บอกว่าเงินเฟ้อไทยเนี่ยนะเมื่อปีที่แล้วนะ อันดับ3เท่านั้น มากที่สุดเนี่ย นะฮะ เป็นคนสิงคโปร์มากที่สุด นะฮะแล้วก็ไต้หวันพี่ไทยละอันดับ3คือเงินเฟ้อ 1.89% ไอ้ที่ขึ้นมากๆกับเราเนี่ยคือมาเลเซียกับฟิลิปปินส์เงินเฟ้อเขา 3.2% นะฮะแต่ฟิลิปปินส์เนี่ยว่า
อืม
แข็งหนักหนาอัตราความเติบโตทางเศรษฐกิจกำลังรุ่งๆก็ 4.2% อันนี้ก็เอามาโมกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ค่ะ
ยังไงรู้มันเสียวไส้บอกไม่ถูกเลยนะฮะ
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาคาดการณ์ก็คือว่า ในครึ่งปีแรกของปีนี้ คือ6 เดือนแรกของปีนี้ การส่งออกของไทยแล้วเนี่ยนะ มันจะเป็นศูนย์ เท่ากับไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยมันเท่าเก่าเคยส่งได้ไหนก็เข้านั้น
อืม
นะฮะ มันเกิดจากปัจจัยหลายอย่างเขาบอกว่าอาทิเช่นถ้าเกิดความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเกิดจาก การฟื้นตัวของสหรัฐอัตราดอกเบี้ย ของ ธนาคารกลางสหรัฐก็ดีหรือ การจับจ่ายอัดเงินลงสู่ตลาดเงินของกลุ่มประเทศ EU กลุ่มประเทศยุโรป 28 ประเทศก็ดี หรือแม้กระทั่ง ค่าของเงินบาทไทยเนี่ยมันสูงเกินไปก็ดีแล้วก็เราก็ขายไม่ออกเพราะฉะนั้นผมก็ยิ่งแย่ใหญ่เพราะฉะนั้นว่า ผมก็คิดว่าไหนๆก็พูดถึงตอนนี้แล้วท่านจะตั้งอกตั้งใจหรือเกิดเห็นท่านปวดใจเรื่องราคายางนะ
ค่ะ
ผมจะจบท้ายด้วยข้อแนะนำ อย่างค่อนข้างไม่ฉลาดสักสองอย่าง
ค่ะ
สต็อกยางเรามีเป็นแสนนะท่านจะให้มันเหลือสักครึ่งหนึ่งเนี่ย ไหนๆเมื่อวานนี้ท่านก็อนุมัติไป 40,000 แล้วนะ แล้วนอกนั้นงบประมาณรายจ่ายของกรมทางหลวงในการตัดถนนใหม่ก็ดีหรือซ่อมบำรุงถนนก็ดี มันเยอะแยะไหมท่านครับท่านเชื่อไหมฮะ ถ้าปีนี้ ท่านเรียกกรมทางมาเลย เรียกมาประชุมตั้งแต่อธิบดีจนถึงผู้อำนวยการเขต นะฮะผู้อำนวยการเขตนี่เขากินระยะทางข้ามจังหวัดเลยนะหรือแม้กระทั่งหัวหน้าเขตการทางเนี่ยเอามาเลย แล้วสั่งไปเลย สั่งเป็นลายลักษณ์นะครับเพราะว่าเขาจะจับผิดท่าน อย่าสั่งด้วยวาจา ให้เปลี่ยนจากการใช้ยางมะตอยเป็นใช้ ยางพาราสิครับ ถูกกว่าด้วยตอนนี้ แล้วดีด้วย
อ่า
นายช่างหลายคนที่เป็นผู้อำนวยการเขตภาคสนามจริงๆเคยบอกกับผมว่ามันทำได้
ค่ะ
แล้วก็ทำได้ดีด้วย
ค่ะ
ที่ท่าน อยากจะช่วยเหลือไม่ให้บริษัทขายโซเวนมันยากจน ท่านยังสั่งทั้งกรมให้ซื้อโซเวนเอาไปละลายยางมะตอยได้ทำไมที่จะสั่งนี้ไม่ได้
อ่า โอ้ศึกษาก่อนค่ะขอเวลาศึกษา2 อาทิตย์นะคะแล้วจะเอาแบบไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะถ้าสมมุติเอาเงินไปช่วยอย่างเดียวเดี๋ยวประเทศล้มละลาย
เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าทำอย่างนี้ได้นะ ไม่ช้านะครับ สต็อกยางจะเหลือครึ่งหนึ่งตอนนี้ท่านก็ค่อยๆขึ้นราคาได้แล้ว
อืม
นะอันนี้ก็พอไปได้
ค่ะ
อีกนี่ข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งก็คือว่า ท่านหาเงินสักก้อนดิ หาบริษัทสัก 2-3 แห่งหรืออาจจะเป็น10 แห่งก็ได้ ให้ทุกบริษัทเนี่ยทำที่นอนยางระบบฟองน้ำจะ6 ฟุต 4 ฟุต 3 ฟุตขึ้นก็ดี
โอ้ดีต่อสุขภาพด้วย
นะฮะให้มันถูกๆเข้าไว้
ค่ะ
เปลี่ยนที่นอนของคนไทยทุกคนเนี่ยให้ซื้อได้ในราคาถูกๆเพราะมันเหมือนการเล่นหุ้นนะฮะไม่เชื่อท่านลองไปปรึกษาด้านดนตรีคลังก็ได้เขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก cut loss <laughs> ก็ตัดขาดทุนลงบ้างใช่ไหมก็ท่าน
อื ม ค่ะ